ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ทรงอย่างแบด corner แตก ช่วงเร็วๆนี้โดยเฉพาะสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นขนาดกลาง และเล็กหลายตัวและหลายกลุ่มที่มีความสัมพันธ์กันทางด้านบริษัท และผู้ถือหุ้นใหญ่ ตกลงมาแรงอย่างพร้อมเพรียงกัน บางตัวและบางกลุ่มตกลงมาแล้วถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุด โดยที่เหตุผลส่วนใหญ่ก็คือ ผลประกอบการหรือการคาดการณ์ว่าผลประกอบการที่ประกาศน่าผิดหวัง แต่ที่จริงบางตัวก็ไม่ได้น่าผิดหวังมาก กำไรยังโตขึ้นด้วยซ้ำแต่ก็เป็นการโตที่น้อยกว่าที่ตลาดคาด ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ผลประกอบการที่แย่ลงแค่นั้น โดยปกติก็ไม่น่าจะทำให้ราคาหุ้นต้องตกลงมาขนาดนั้น สิ่งสำคัญที่ทำให้หุ้นตกหนักมากน่าจะอยู่ที่ปรากฏการณ์ที่ผมเรียกว่า corner แตก ซึ่งความหมายก็คือหุ้นเหล่านั้นถูก corner หรือต้อนเข้ามุม หรือกวาดซื้อ โดยเฉพาะจากนักลงทุนรายใหญ่ที่อาจจะไม่สนใจเรื่องของมูลค่าพื้นฐานของหุ้นมาก่อน ซึ่งทำให้ราคาหุ้นสูงผิดปกติไปมาก บางที่หลายๆเท่าเมื่อเทียบกับมูลค่าที่แท้จริง และในกระบวนการที่หุ้นวิ่งขึ้นไปแรงและสูงมากนั้น ทำให้มีคนเชื่อและมีนักลงทุน โดยเฉพาะรายย่อยจำนวนมากเข้าร่วมเล่นเก็งกำไรในหุ้นตัวนั้น โดยที่คิดว่ามันคืออะหุ้นดีสุดยอด แต่เมื่อผลประกอบการออกมาที่แสดงว่ามันไม่จริงหรือเป็นเรื่องหลอกลวงคนบางคนก็เทขายหุ้นทำให้หุ้นตกและก็ทำให้คนอื่นเทขายตามในขณะที่คนซื้อ โดยเฉพาะที่เป็นรายใหญ่รับไม่ไหว หุ้นจึงตกลงมาแรง คนที่เล่นหุ้นที่ถูก corner รวมถึงรายใหญ่ ที่เป็นคน corner หุ้นนั้นจำนวนมากอาศัยการกู้เงิน หรือซื้อหุ้นด้วย margin เพื่อเพิ่มพลัง การเล่นและการทำ corner นั่นก็คืออาจจะสามารถซื้อหุ้นเพิ่มได้เป็นสองเท่าทำให้ราคาหุ้นขึ้นไปได้อาจจะสี่เท่า ทำกำไรเพิ่มบนกระดาษเพิ่มขึ้นแปดเท่า ก่อนที่จะเริ่มออกของหรือทยอย ขายทำกำไรเป็นเงินสดจริงเมื่อนักลงทุนส่วนใหญ่รวมถึงนักลงทุนที่ชาญฉลาด อย่างนักลงทุนสถาบันเชื่อว่ามันคือ หุ้นดีโตเร็วและไม่แพง แม้ว่าจะมีค่า พี อี กว่า สี่สิบถึงห้าสิบ เท่าขึ้นไป แต่การประกาศหรือการรู้ว่าผลประกอบการจะออกมาไม่ดีได้ทำลายโอกาส ออกของ ยังเป็นระเบียบราบรื่นหุ้นที่ตกลงมาแรงจนถึงจุดที่คนซื้อด้วยมาจิ้นบางคนถูกบังคับขาย ซึ่งทำให้หุ้นตกลงมาอีก จนถึงจุดที่อีกคนหนึ่งจะต้องถูกบังคับขายตาม และกระบวนการนี้ก็กลายเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่หุ้นถูกเทขายจน ถล่มทลาย และเมื่อราคาลงมาแรงขนาดนั้นนักลงทุนรวมถึงผู้ชาญฉลาดก็ขาดความมั่นใจ และก็เปลี่ยนมุมมองต่อหุ้น ว่ามันไม่ดีอย่างที่เคยคิดแม้ว่าเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อนยังบอกว่าเป็นหุ้นสุดยอด การ corner หุ้นในตลาดไทยนั้น ในระยะหลังๆมีการพัฒนาไปมากเฉพาะอย่างยิ่ง ก็คือนัก corner หุ้นรายใหญ่ หรือคนที่เคยทำแล้วประสบความสำเร็จ และมีเม็ดเงินเพิ่มขึ้นมาก ต่างก็ขยายไปทำหุ้นตัวอื่นที่มองแล้ว มีโอกาสทำสำเร็จได้ง่ายแบบที่เคยทำดังนั้นคนคนเดียว จึงมักจะ corner หุ้นหลายตัวเช่นเดียวกับนักเล่นหุ้นเก็งกำไรรายย่อยก็เล่นหุ้น corner หลายตัวพร้อมๆกัน คนต่างก็เชื่อว่าการทำแบบนี้จะได้ผลดีขึ้นเหนือสิ่งอื่นใดก็คือสร้าง ความน่าเชื่อถือ ให้กับตัวหุ้นแต่ละตัวว่าจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะเจ้ารายนี้หรือกลุ่มนี้เข้าเล่นตัวนี้การันตีได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ดังนั้นหุ้นที่ถูก corner ในตลาดจึงเต็มไปด้วย เครือข่ายโยงใยกันเวลาวิ่งขึ้นก็ไปพร้อมกันและเวลาลงก็ลงพร้อมกัน เพราะเงินมาจากกระเป๋าเดียวกัน ประเด็นสำคัญต่อไปก็คือ corner ของหุ้นแต่ละตัวนั้นแตกไปแค่ไหนแล้ว เราคงไม่อยากเข้าไป เล่น ถ้ามันแตกไปแค่ครึ่งเดียว เพราะในไม่ช้ามันก็จะแตกต่อไปจนหมด ราคาหุ้นมีการซื้อขายเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มักจะสะท้อนออกมาที่ราคาหุ้นที่ยุติธรรม มีค่า พี อี ปกติตามอุตสาหกรรมและคุณสมบัติของตัวบริษัท เช่น ถ้าเป็นสถาบันการเงินก็อาจจะบอกว่า ต้องรอให้มีค่า พี อี ประมาณ สิบ เท่าก่อนที่จะพิจารณาซื้อหุ้นลงทุนเป็นต้น โดยปกติถ้า corner แตกหมดแล้ว ปริมาณการซื้อขายหุ้นจะลดลงมากอย่างมีนัยสำคัญ ราคาหุ้นก็จะตกลงไปมาก ขนาดตกลงไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาสูงสุดก็เป็นไปได้บางทีเราก็อาจจะต้องดูว่าราคาก่อนที่จะมีการ corner หุ้นนั้นเป็นเท่าไหร่ เพื่อที่จะดูว่าราคาหุ้น สาเหตุเพราะว่าในบางครั้งกิจการของบริษัทอาจจะดีขึ้นจริง ราคาหุ้นอาจจะขึ้นไปได้ตามที่ควรจะเป็นแม้ว่าจะไม่มีการ corner หุ้นอย่างไรก็ตาม ในสถานการณ์ที่กิจการดีขึ้นตามปกตินั้น ส่วนใหญ่แล้วราคาพื้นฐานของหุ้นก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเร็วมากมาย เป็นหลายๆเท่าในเวลาแค่ สองถึงสาม ปีได้ถ้าไม่มีการ corner หุ้นไม่ว่าจะตั้งใจทำหรือไม่ก็ตาม หุ้นที่ถูก corner บางตัวที่แตกลงมาระดับหนึ่งเช่น ครึ่งเดียว นั้นผมคิดว่าเป็นเพราะยังมีรายใหญ่ที่ค้ำอยู่ไม่ยอมทิ้งให้หุ้นตกลงไปถึงพื้นเหตุผลก็เพราะว่าถ้าปล่อยแบบนั้นความมั่งคั่งก็จะหายไปหนักมาก พูดง่ายๆเขาอาจจะสู้ต่อ และก็หวังว่าวันหนึ่งเมื่อท้องฟ้าโปร่งสถานการณ์ดีกำไรบริษัทดีกลับขึ้นมา เขาหรือนักลงทุนรายใหม่ก็จะสามารถกลับมา corner หุ้นและทำกำไรจากหุ้นได้อีก และนี่ทำให้ผมนึกถึงหุ้นยักษ์บางตัวที่อยู่ใน corner และก็แตก และก็กลับมา corner ใหม่ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ในระยะยาวพอสมควรหุ้นที่มีราคาเกินพื้นฐานไปสุดกู่เช่นเกินไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากมูลค่าพื้นฐานขึ้นไปก็มักจะอยู่ไม่ได้จะต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้ corner แตก โดยเฉพาะถ้าหุ้นตัวนั้นไม่ใช่ One Shareholder Company คือผู้ถือหุ้นรายเดียว หรือครอบครัวเดียวถือหุ้นอยู่เกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ประเด็นสุดท้ายก็คือเป็นไปได้ไหมว่าการที่หุ้นขึ้นไปแรงมาก เป็นหลายๆเท่าในเวลาอันสั้น และตกลงมาแรงมาก เป็นหลายๆสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งๆที่ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเป็นพิเศษนั้นเป็นแค่เรื่องของการเก็งกำไรธรรมดา โดยที่หุ้นขึ้นเพราะว่ามันดีมากในสายตาของนักลงทุนบางคนเขาจึงไล่ซื้อ เช่นเดียวกับเวลาที่เกิดเหตุการณ์ไม่ดีหรือนักลงทุนบางคน เปลี่ยนมุมมอง แล้วก็เทขายไม่ได้มีใครมา ปั่นหุ้น โดยการทำ corner การซื้อขายทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาติ และว่าที่จริงนักลงทุนแนวเน้นหุ้นเติบโตหรือ Growth Investor เขาก็ซื้อขายหุ้นแนวนี้และไม่สนใจเรื่องของราคาว่าจะแพงมากแค่ไหน ข้อนี้ผมเองได้สังเกตและวิเคราะห์จากข้อมูลของหุ้นเติบโต เช่นในตลาดหุ้นอเมริกัน ก็พบว่าไม่สามารถนำมาอธิบายหุ้นที่ถูก corner ในตลาดหุ้นไทยได้ จริงอยู่มีบางอย่างคล้ายๆกัน แต่ระดับของกิจกรรมและการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นนั้นแตกต่างกันมาก และหุ้นสหรัฐที่มีพฤติกรรมแบบหุ้นที่ถูก corner ของไทยนั้นมักจะมีแต่หุ้นที่จะเปลี่ยนโลกจริงๆ เท่านั้นที่จะหวือหวาและขึ้นลงแรงแบบนั้น ตัวอย่างเช่นหุ้น Facebook ช่วงเข้าตลาดหุ้นใหม่ๆ หรือหุ้นอย่างเทสลาเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้ว ซึ่งผมเองก็ยังสงสัย และรู้สึกว่าเทสลาอาจจะไม่ใช่หุ้นเปลี่ยนโลกด้วยซ้ำแต่เป็นหุ้นที่ถูก corner ในสถานการณ์พิเศษของอเมริกาที่เกิดการเก็งกำไรสุดกู่ในตลาดหุ้นช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งในกรณีของหุ้นไทย ผมไม่เห็นเลยว่าจะมีบริษัทไหนที่จะเป็นแบบนั้น ข้อสรุปสุดท้ายของผมต่อเรื่องของหุ้นที่ถูก corner ก็คือผมจะหลีกเลี่ยง ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเข้าไปร่วมเล่นหรือมีส่วนเข้าไป corner เองแม้ โดยไม่ตั้งใจนอกจากนั้นแม้ว่า corner อาจจะแตกไปแล้ว ไม่ว่าจะบางส่วน หรือทั้งหมดซึ่งทำให้ราคาหุ้นอาจจะไม่ได้แพงเมื่อเทียบกับพื้นฐานผมก็ไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ผมไม่อยากเล่นกับหุ้นที่มีความผันผวนหนักและคาดการณ์ยาก ผมอยากใช้ชีวิตการลงทุนที่ทำแบบชิลๆอยู่กับหุ้นได้นานๆ และไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เพราะ corner แตก โดยไม่ต้องกังวลกับเหตุการณ์อะไรมากนักแม้ว่าพอร์ตอาจจะโตช้าลงไปบ้าง สุดท้ายถ้าถูกใจคลิปนี้และสนใจคลิปดีๆเกี่ยวกับการลงทุนกดถูกใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับการลงทุนครับ